บัดนี้ ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว พิธีการสถาปนาคณะกรรมการสโมสร 40 สโมสร ภาค 3350 โรตารีสากล จะเริ่มดำเนินการณ บัดนี้
สโมสรโรตารีสิงห์บุรีวีรชน ปัจจุบันมีสมาชิกทั้งหมด 25 คน สโมสรก่อตั้งในปี อดีตผู้ว่าการภาควุฒิชัยวังหลี วันที่ได้รับอนุมัติศาลตราตั้ง วันที่ 26 เมษายน 2543 นายกก่อตั้งสโมสร นายกก่อตั้งชนะพรภูมิโต สัญลักษณ์ประจำสโมสรคืออนุสาวรีย์วีรชนค่ายบางระจันทางสโมสรจะจัดพิธีบวงสรวง อนุสาวรีย์วีรชนค่ายบางระจันทุกวันที่ 1 ของเดือนกรกฎาคม เป็นประจำทุกปี เพื่อระลึกถึงความกล้าหาญและเสียสละของวีรชน และชาวบ้านบ้านระจันอีกทั้งเพื่อความเป็นสิริมงคลของสโมสร สโมสรสิงห์บุรีวีรชนมีการประชุมทุกวันพฤหัสบดีของเดือน โดยแบ่งเป็นทั้งหมด 4 รูปแบบ 1. การประชุมแบบ onsite อาทิตย์ที่ 1 ของเดือนณภัตตาคารไพบูลย์ไก่ย่าง เวลา 19 นาฬิกา 2. การประชุมแบบออนไลน์ อาทิตย์ที่ 2 ของเดือนโดยแอปพลิเคชันไลน์ 3. การประชุมแบบสัญจรในอาทิตย์ 3 ของเดือน เป็นการประชุมเยี่ยมเยียนบ้านสมาชิก 4. มิตรภาพสังสรรค์ในอาทิตย์ที่ 4 เพื่อกระชับความสัมพันธ์ภายในสโมสรนายกรับเลือกธนพลตันอารี จบการศึกษาคณะรัฐประศาสนศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เข้าเป็นสมาชิกสโมสร โรตารีสิงห์บุรีวีรชน เมื่อปีพุทธศักราช 2565 ปัจจุบันเป็นเจ้าของกิจการ ห้างหุ้นส่วนจำกัดเจริญชัยออโต้แอร์สิงห์บุรี ดำเนินกิจการเกี่ยวกับซ่อมแอร์รถยนต์ ประดับยนต์ฟิล์มกรองแสงเครื่องเสียงติดรถยนต์ผลงานที่ผ่านมาของสโมสร โครงการซ่อมแซมเครื่องกรองน้ำ มอบสนามเด็กเล่นโรงเรียนวัดตุ้มหู โครงการมอบแว่นตาดำให้กับผู้ที่ผ่าตัดต้อกระจก มอบถุงยังชีพให้กับผู้ประสบอุทกภัย โครงการถักหมวกไหมพรมเพื่อผู้ป่วยโรคมะเร็งปีที่ 9 โครงการฝึกล้างแอร์และมอบอุปกรณ์ล้างแอร์ให้แก่โรงเรียนค่ายบางระจันวิทยาคม โครงการเลี้ยงอาหารกลางวันเด็ก ร่วมส่งมอบเครื่องมือแพทย์ให้แก่โรงพยาบาลพรหมบุรีในโครงการ Global Grant ผลงานที่โดดเด่นของสโมสร โครงการ Global Grant เลขที่โครงการ 2454196 ที่ร่วมทำกับสโมสรโรตารีฟิวเคอนอตของประเทศญี่ปุ่นและอีก 9 สโมสรในภาค 3350 เป็นโครงการมอบเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลพรหมบุรีจำนวน 12 เครื่องมูลค่า 1.8 ล้านบาท ประกอบด้วย 1. เครื่องอัลตราซาวด์ 1 เครื่อง 2. เครื่องวัดสัญญาณชีพ 5 เครื่อง 3. ยูนิตทันตกรรม 1 เครื่อง 4. ตู้ปลอดเชื้อ Biosafety Cabinet Plus 1 เครื่อง 5. รถเข็นขับเคลื่อนย้ายผู้ป่วยด้วยระบบไฟฟ้า 1 เครื่อง 6 เครื่องส่องตรวจทางเดินหายใจระบบวิดีทัศน์ 1 เครื่อง 7 เครื่องซีลปิดผนึกซองบรรจุเครื่องมือแพทย์ชนิดอัตโนมัติ 1 เครื่อง 8 เครื่องตรวจวัดแก๊สเอทิลีนออกไซด์ 1 เครื่อง วิสัยทัศน์ To improve the living quality lives of our community สโมสรโรตารีสิงห์บุรีวีรชนจะมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงาน และร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนและพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนสิงห์บุรี พันธกิจ 1. เพิ่มสมาชิก 2 คน 2. ยอดบริจาค 3,000 เหรียญ ขอแสดงความยินดีกับท่านนายกพรณพัฒน์เตยหอม และกรรมการบริหารชุดปัจจุบันที่นำพาสโมสรโรตารีสิงห์บุรีวีรชนประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีในปีที่ผ่านมา คณะกรรมการบริหารสโมสรในปี 2567 ถึง 2568 ผมขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านที่ไว้วางใจเลือกให้ผมเป็นนายกสโมสรคนใหม่ในปีบริหารที่กำลังจะมาถึง ผมและคณะกรรมการบริหารชุดใหม่พร้อมแล้วที่จะทำหน้าที่เพื่อนำพาสโมสรโรตารีสิงห์บุรีวีรชนของเราเจริญก้าวหน้าและสืบทอดอุดมการณ์ของโรตารีให้ยั่งยืนนานสืบต่อไป
ลำดับที่ 7 สโมสรโรตารีสิงห์บุรีวีรชน ปี 120 นำโดยนายกธนพลตันอารี ผู้ช่วยผู้ว่าการภาคมงคลตุงคสมิทปี 119 นำโดยนายกพรณพัฒน์เตยหอม ผู้ช่วยผู้ว่าการภาควิทยวัฒน์สุขสุวานนท์ซึ่งวันนี้ท่านติดภารกิจนะครับ ครับสโมสรโรตารีสิงห์บุรีวีรชนนะครับ ก็มีกิจกรรมที่เรียกว่าครบทั้ง 7 Area of Focus ที่ ครับขอขอบคุณนะครับสโมสรโรตารีสิงห์บุรีวีรชนครับ
และบัดนี้ท่านนายกสโมสรทั้ง 40 สโมสร จะได้มารวมใจเป็นหนึ่ง จุดเทียนร่วมกัน และกล่าวคำปฏิญาณพร้อมกัน เพื่อจุดเทียนแห่งความมหัศจรรย์ ให้โชติช่วงตลอดปีบริหาร
ข้าพเจ้าขอปฏิญาณว่า จะปฏิบัติหน้าที่และรับผิดชอบ ตามธรรมนูญและข้อบังคับโรตารี่ อย่างเคร่งครัด จะปฏิบัติตนด้วยอุดมการณ์ บริการเหนือตน ยึดมั่นในคุณค่าของโรตารี่ ได้แก่มิตรภาพ การบำเพ็ญประโยชน์ ความหลากหลาย ความมีคุณธรรม และความเป็นผู้นำ จะกระทำการใด จะพิจารณาอย่างรอบคอบ โดยยึดหลักสี่แนวทางว่า เป็นความจริง อิงเที่ยงธรรม นำไมตรี ดีทุกฝ่าย ข้าพเจ้าจะขอปฏิบัติตน ตามรอยพระยุคลบาท แห่งองค์อุปถัมภก แห่งโรตารี่ในประเทศไทย พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ผู้ทรงพัฒนาประเทศชาติมาตลอด 70 ปีแห่งการครองราชย์ และตลอดพระชนชีพของพระองค์ ให้เกิดประโยชน์แก่ชาติบ้านเมืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ข้าพเจ้าจักธำรงไว้ซึ่งความมีเกียรติ และศักดิ์ศรี ตลอดเวลาแห่งการเป็นนายกสโมสร และการเป็นโรแทเรียนที่ดี ของข้าพเจ้าสืบไป